แคปหน้าจอมือถือ Samsung ด้วยการกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็สามารถแคปได้แบบนี้ ถ้าใครที่ต้องการตั้งค่าแบบนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้พร้อมกัน แต่ก่อนที่จะไปดูฝากทุกคนกดติดตามและขอคนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกคนไปที่คำว่า Galaxy Store ของตัวเองนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Store ตรงนี้ก็ได้นะ หลังจากที่เจอแล้วนะครับ แตะตรงนี้เข้าไป ให้ทุกคนไปค้นหาแอปชื่อว่า Good Lock นะครับ กด search ตรงนี้ก็ได้นะครับคำว่า Good Lock แบบนี้เห็นไหม ให้ทุกคนทำการติดตั้งก่อนนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนแตะเข้าไปได้เลย ต่อไปครับทุกคนกดเปิดขึ้นมา หลังจากที่เข้ามาหน้า Good Lock เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้ไปหาคำว่า Navstar แบบนี้นะ ให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งก่อนนะครับ ให้ทุกคนแตะเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดสวิตช์ตรงนี้เปิดไว้ครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับคำว่า New Configuration นะครับ ให้แตะเข้าไปได้เลย ต่อไปครับด้านล่างตรงนี้ New Button Layout ครับ แล้วขอให้ทุกคนกดคำว่า Add Button ตรงนี้ นี่ทุกคน ถ้าตอนนี้ของใครที่เจอคำว่า Screen Capture แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนแตะหนึ่งทีครับ ซึ่งเขาจะเด้งมาอยู่ด้านบนแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนกดคำว่า Done ตรงนี้ได้เลย นี่ครับ หลังจากนั้นกดคำว่า Save ได้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกดูนะครับ ตรงนี้เขาจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้ปุ๊บเขาจะติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมาละเห็นไหม หลังจากนั้นลอง test ดูนะครับว่าเขาแคปหน้าจอได้จริงหรือเปล่าปุ๊บ แบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่เนสอนเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับ